เช้าแล้วนะครับ นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างนี่สุดยอดไหมสุดยอดไหม เมื่อคืนผมนอนอยู่ตรงนี้แหละนะฮะนี่ นี่นะครับวันนี้ผมจะเอา Xmax สามร้อย ต่อพ่วงนะครับไปแคมปิ้งริมเขื่อน อ่าจริงๆก็เป็นสวนเพื่อนนะครับ เขาทำห้องน้ำสวนใหม่นะฮะ <laughs> วันนี้ก็เลยจะไปฉลองกันนะครับในคลิปนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยละกันนะครับ นี่ นี่มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่บรรยากาศเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบรรยากาศนี่ สวยไหมสวยไหมสวยไหม เป็นไงครับเป็นไง วันนี้เราจะกินหมูกระทะหมูกระทะ
แล้วมึงก็บอกให้ซื้อหมูกระทะมา
เช้าแล้วนะครับ นี่บรรยากาศเป็นไงบ้างนี่สุดยอดไหมสุดยอดไหม เมื่อคืนผมนอนอยู่ตรงนี้แหละนะฮะนี่ กางเต็นท์นอนกับรถ X-Max เนาะต่อพ่วงนะครับ นี่พร้อมในการเดินทาง นะครับ เช้านี้นะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ สิบกว่าองศานะครับ สิบสององศานะครับ <laughs> อากาศ หนาวนะครับ เมื่อคืนหนาวกว่านี้อีกนะฮะ นี่วันนี้ผมเอา X-Max ต่อพ่วงมานะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่เขื่อนน้ำอูนเนาะ ตรง ปลายนิ้วผมนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่า สถานีสูบน้ำนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ ตรงส่วนนี้จะอยู่บ้านธาตุนะครับ แล้วก็ ตรงตรงไหนอะตรงนี้ เออนี่นี่ปลายนิ้วผมเนี่ย ผมซูมให้ดูอีก อ่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าหานบั้งไฟล้านนะครับ แล้วก็ตรงข้างๆนี่ก็จะเป็นคลองส่งน้ำเป็นคลองชลประทานนะครับ ส่งลงไปยัง ให้ชาวบ้านเขาได้ใช้น้ำ ในการทำการเกษตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ นี่ท่าเรือ เมื่อคืนไม่ได้มีแค่กลุ่มพวกเรานะครับมีอีกกลุ่มหนึ่งเขามาแคมปิ้งด้วยนะฮะก็คืออยู่ตรงปลายแหลมตรงนี้นะฮะ นี่ มีรถยนต์จอดหลายๆคัน นะครับกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับกลุ่มนี้หลายสิบคนนะฮะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ จะเรียกอะไรอะไรดีอะ มีแต่คนในพื้นที่ที่รู้นะครับเพราะว่ามันจะเป็น เนี่ยเป็นสนามหญ้าอย่างนี้นะครับ เออ วันนี้นะครับผมมาที่นี่เพราะว่าเพื่อนเขาชวนมาบ้านเพื่อนเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขามาทำไร่ทำสวนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เลย อ่ามันมีห้องน้ำมีอะไรเนาะเราก็เลยลงมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะฮะเพื่อรับลม ก็รับสะใจเลยนะครับ <laughs> เพราะว่า ยังหนาวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดู เมื่อคืนเราทำอะไรกันใช่ไหม <laughs> เมื่อวานมาถึงเนาะก็ผมมาถึงประมาณเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะฮะก็กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ย้ายข้าวของนู่นนี่นั่น มานี่ก็มืดพอดีนะครับตอนกลางคืนก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยนะฮะ นี่ก็คือเต็นท์เพื่อนนะครับนะนั่นก็เพื่อนอีกคนนึงนอนยังไม่ตื่นไอเนี่ยมันไปเข้าห้องน้ำอยู่ข้างบนนู่นแล้ว <laughs> ดูครับดูเต็นท์เขา เต็นท์มันไม่เหมือนชาวบ้านนะไอนี่ <laughs> ไม่รู้เต็นท์อะไรเหมือนกันนะครับแต่ว่า เนี่ยที่นอนก็เป็นที่นอนไอ้ ลมนะฮะสูบลมดูสิ โคตรเท่เลยอะแล้วมันก็เอาอะไรไม่รู้นี่ผ้ากำมะหยี่ ผ้าขน อะไรขนแมวใช่ไหม <laughs> ยี่ห้ออะไรนะ ดี โอ ดี เออ เป็นเต็นท์กระโจมนะฮะ นี่ก็เท่ดีนะครับ นี่อุ้ย ใครเนี่ย น้องหมา น้องหมา เมื่อคืนเราก็อยู่ตรงนี้แหละนะฮะ อะไรครับ อะไรครับ <laughs> นี่เรากินหมูกระทะกันนะครับ เต็นท์หลังใหญ่นะฮะ แต่ว่าอยู่กันแค่สามคน <laughs> ก็เลย ก็เลยเล็กครึ่งนึงนะครับ แล้วก็ลมนะครับ เมื่อคืนลมแรงเนาะ ก็ต้องเอาผ้า ผ้าบัฟ ผ้า ผ้าทาบเนาะ เออ ปกติ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ขอเหรอ ขอกินเหรอ ขอกินเหรอครับ ขอกินเหรอครับ ขอกินเก่ง ขอกินเก่ง ก็นั่งกันตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาหมูกระทะนะฮะ เครื่องหมูกระทะง่ายมากนะครับ ซื้อนะ ซื้อสำเร็จที่เขาชั่งกิโลนะ แล้วก็ใช้เตานะครับ นี่ เตากระทะ แล้วก็ นี่ใช้หม้อนะฮะ ง่ายๆนะครับ ผมว่าวิธีนี้กินได้สะดวกที่สุดแล้วล่ะเนาะ แล้วก็มีน้ำจงน้ำจิ้มถ้วย ถ้วยแนะนำนะครับ ถ้ามาแคมป์ก็เป็นถ้วยพร้อมทิ้งถ้วยกระดาษแบบนี้ จะสะดวกเราจะได้ไม่ต้องล้างแล้ว กินเสร็จกินอิ่มแล้วก็ใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็เอาไปไว้บนท้ายรถอย่างเงี้ยฮะ พวกน้องๆแบบนี้เขาก็จะได้ไม่วุ่นวายนะครับ ก็เลยหิวแบบนี้แหละ เฮ้ยนั่งน้องสำหรับในคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับ พามาดูบรรยากาศแถวบ้านนะ อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ แต่ก็อยากพามาดูนะครับว่าที่สกลนครบ้านผมก็มีที่เที่ยวประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่นี่ไม่เป็นที่รู้จัก ที่จริงก็รู้จักแค่คนในพื้นที่เนาะ คนต่างถิ่นอะไรเขาก็คงไม่มากันนะครับ ผมก็เลยอยากเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าเออที่ที่ที่เที่ยวใกล้บ้านเราเนี่ยมันมันน่าจะมีอะไรที่พิเศษซ่อนอยู่นะครับ ก็ลองค้นหาที่พิเศษเหล่านั้นดูนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเดินทางหลายร้อยกิโลไปไกลๆก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไป เอ้ย อะไร ในคลิปวิดีโอต่อไป จะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ